สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปเที่ยวน้ำตกค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้หาที่เที่ยวเย็นๆสบายๆกันค่ะ ทุกคนเมื่อก่อนก่อนที่เราจะมาอยู่ญี่ปุ่นนะ เราเคยคิดว่าที่ญี่ปุ่นอากาศ น่าจะหนาวเย็นสบายตลอดนะคะ ที่ไหนได้ พอถึงหน้าร้อนนะทุกคนก็ร้อนร้อน ร้อนเหมือนบ้านเราเลยค่ะ เราก็มาถึงน้ำตกแล้วนะคะทุกคน ที่นี่มีศาลเจ้าให้ไหว้ขอพรด้วยค่ะ ทุกคนถ้าทุกคนมาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ เจอศาลเจ้าแบบนี้นะคะ ก็ ทำความเคารพค่ะ จะคำนับหรือว่าจะยกมือไหว้ก่อนที่จะเข้าไปสถานที่นั้นๆก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการให้เกียรติเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาที่นี่ค่ะ ทุกคน ข้างนอกนะ ร้อนร้อน พอเราเข้ามาในนี้นะ มันเย็นสบายค่ะ อาจจะเป็นเพราะมีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นมากๆค่ะ แล้วได้ยินเสียง น้ำตกไหลทำให้แบบรู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลยค่ะทุกคนค่ะ ไปค่ะ เราไปชมบรรยากาศบริเวณรอบๆน้ำตก ด้วยกันค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง เราจะไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก่อนค่ะ ทุกคนที่นี่มีเสี่ยงเซียมซีด้วยนะคะ แบบธรรมดาก็มีค่ะเล็กๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราจะจัดแบบไม่ธรรมดาค่ะทุกคน เล็กๆไม่ค่ะ ใหญ่ๆทำค่ะ <laughs> หนักมากค่ะทุกคนค่ะ บอกเลยว่าหนักจริงๆ แล้วก็รูเซียมซีเล็กนิดเดียวค่ะ กว่าจะเขย่าออกมาได้นะคะ เล่นเอาแบบว่ากล้ามขึ้นเลยค่ะ ออกมาแล้วค่ะ นี่ เราได้เลข 16 ค่ะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ข้างบนค่ะชั้น2ก่อนที่จะไป ขึ้นไปข้างบนนะคะเราจะ ดื่มน้ำนะคะ เขาเรียกว่าอะไรน้ำศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่นะคะทุกคนก็คือเอามาล้างปากล้างมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบ้วนปากเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะสาธุสาธุค่ะ นี่ค่ะเราจะขึ้นไป อีกชั้นหนึ่งค่ะทุกคนชั้นนี้จะเห็นน้ำตกชัดเจนกว่าชั้นข้างล่างค่ะ กลับแล้วค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนคงจะเย็นสบายสดชื่นนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ